ตออันเนี้ยมันเป็นตอไม้เก่าสวยมากอยู่ในน้ำ ผมเก็บมาประมาณ 15 ปีแล้ว ไปทอดแหเจอ ก็เลยเอาใส่รถมานะครับ แต่ทำพิธีปัดรังควานแล้วนะ แต่ว่าที่ผมถ่ายเนี่ยคือไม่ได้ทำงานเอามาวางไว้เฉยๆ คงจะกินเรียบร้อยแล้ว ปลวกฉะหมดแล้วนะครับ เนี่ย ปลวกออกมา มากมายมหาศาลนี่ยังน้อยนะ เมื่อกี้นี้ออกเยอะกว่านี้อีก เมื่อกี้นี้ออกแบบโอ้โห แบบเต็มลำเลยอะ เนี่ย หมดแล้ว ไม้ท่อนนี้ ถ้าระเบิดเอามาทำงานทำโต๊ะอะไรก็คงจะกินเรียบร้อยแล้วแหละ หมดแล้ว ไส้ในคงจะหมดแล้ว มีแต่ปลวกนะครับ มีแต่ปลวก ปลวกคงกิน นี่แหละเขาถึงได้บอกว่า ปลูกบ้านให้หมั่นดูแล ถ้าไม่ดูแล ท่านจะหมดบ้าน หมดเงินหมดทองเพราะปลวกนะฮะ นี่เมื่อกี้ออกเยอะกว่านี้ครับ นี่น้อย นี่น้อยแล้ว เมื่อกี้นี้ผมมาถ่ายทำไม่ทัน ลูกเห็นนะว่าพ่อตัวอะไรบิน โอ้โห เต็มหมดเลย เราหันมาดูปลวกแล้ว เขาเรียกว่าอันนี้ปลวกเล็กนะครับ ปลวกเล็ก ออกไปเป็น เรียกว่าเป็นล้านๆ ตัวเนาะนะครับ แล้วก็ไปแพร่พันธุ์ต่อ พวกนกก็มาดักกินนะฮะ เนี่ยนกมาบินโฉบกินนะฮะ เนี่ยหมดแล้ว เริ่มหมดแล้ว เริ่มไปหมดแล้ว ไม้ท่อนนี้เท่ากับเสียเลยนะครับ ปลวกกินข้างในหมดแล้ว มีทางเดียวเอาขวานสับทำฟืน เข้าเตาอย่างเดียวหมดนะครับ ขอให้ทุกท่านชมแล้วมีความรู้ร่วมกันว่าถ้าท่านปลูกบ้านไม้ อย่าละเลย อย่าทิ้งแบบผมอย่างนี้นะครับ ถ้าทิ้งแบบเนี้ยหมดแน่ๆ นะฮะ มันกินหมดนะครับ ปลวกทั้งนั้นเลยนะ กินข้างใน ข้างนอกดูสวยงาม แต่ข้างในอ่ะกินหมดแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านชมแล้วมีความรู้ร่วมกัน แล้วก็มีความสุขทุกๆ ท่านนะครับ สวัสดีครับ